ไอ้ผู้เอ้ย อาจจะย่าไม่ผลกล่าวไปเจ้ากัน ลูกเรามันค่ายอะไรกันแน่นี่แล้วจำผมนะผมไม่ใช่หม้อ ไปจำหม้อ เบอร์หม้อคลินิกก็ไปแล้วหม้อปริญญาก็เร็ว หม้อลงห้าเพชรก็เร็วไปลงห้าเพชรไปต่างเบอร์ แล้วค่ายอะไรล่ะบอกผมไม่รู้ ถ้าหากว่าชาวบ้านก็ล่ะถ้าชาวบ้านก็เรียกว่าไก่ไหมมองฮะ ว่าไก่ไหมมอง หรือก็เรียกว่าไก่กามมาดู ไข่อะไรนะนายพูนว่าไก่กามมาดูหลัง มียาอะไรบ้างที่มาแก้หายลูกของเราเนี่ยอ๋อเครื่องยามันน่ายากมัน เครื่องยาแต่เด็กพิษกับเครื่องยาเนี่ยอยู่ เครื่องยาแต่เด็กไก่แม่มองนี่ไก่กามมาดูนี่ชนิดที่หนึ่งคือจุกรุยนี่ อะไรนะว่าจุกรุยนี่ ยาอะไรของนายพูนแหละเมื่อเจนเบิกเพื่อน จุกรุยนี่มันจุกเทียม พระเดาคนที่กุมก้าตั้งช่องเอาใหญ่แล้ว โมกวังกันเพื่อน ตามโคนเลย จุกรุยนี่คือมาจังไง จุกเทียม แล้วสะเดาคนทีอย่างท่านเดากันต้นเทียมมันได้แล้ว แต่ก็ทุกนายไม่มัดอยู่ที่นายเจ้าจุกกัน นั่นแหละเทียมมันก็ยามเขาอยากสะเดา และคุณที่คุณที่ดิน และกุมขาตั้งสองอ่ะไม่ใจโยนนั่นบอกว่าอยู่เถอะ กุมก้าตั้งสองงั้นกุมน้ำกุมบก เข้าใจไม่ใช่ แล้วก้าเล็กก้าใหญ่ โอ้นั่น เดินนั่งที่มือเดินกว้างไม่เป็นนี้ วันนี้นายปูนต้องไปหาหมออีกกันต้องไปหาอยู่เถเป็นพระราชดำรัสของพระองค์อัจยาไม่ผลกล่าว ดูว่าหน่อยไม่ตายอุ้ง ไวไปก็แดงกันไปไปง่าหม้อกันนั่นเนี่ยโบเจ้าก้องหม้อเจ้าหม้อควรอยู่กลางนั้นกลางหลงนั่ง หม้ออะไรไอ้หม้อพอย โอ้มวดมากันนะเห็นไม่ที่ไหนนั่งกันเลยมวดตรงไม้มานานแล้วไม่รู้นั่น นายพูนไปรีบไปรีบกลับ แต่เราไม่ได้เป็นอะไรหรอกนายพูนแหละไม่ได้เป็นอะไรได้เลยพันพื้นหลังที่ตรงกับทุกหลังวันก็ยิ้มหลังวันก็ไม่ยิ้ม กล่าวกระหม่อมกระตามลาพระเจ้าค่ะ ยังไม่เลยบดที่โลโค แค่หมกพื้นเสียจ้า โรไปง่าเหนื่อยไม่ หม้อดีกันนี่ ถ้ามีหน่วยวันเล่นที่ใจองที่หนูยังมั่งมึง มารักษาความยิ่งที่เจ็ดผม ถ้าไม่พอให้เธอรออยู่ตรงนั้น เด็ดไม่ร้องเพลงดักมั่งทัดกูไปดิ ว่าพวกกันมาอยู่ ปูกับจูกับไก่ ตู้กุย ไอ้ไรแต่ละพี่พูดนอกคนใจแรกก็จากทำตู้กุย ใช่มึงตู้กุยเพื่อ กับกูจะแดงถึงว่าความคิดถึงฟ้า เลวัดหน้ากูดู ท่านไปไหนล่ะพี่ผู้นั้น ตามโม่กูว่าโม่กูเลยเป็นประเทศรัฐจังของสมเด็จกษัตริย์จักรราชพระนางเจ้ามาริกากว่ายิ่ง กำลังไม่สบายจาดโบถึนเอา มึงว่ากูบงเป็นครูอีทำโกกันเร็ว แล้วก็ทำงานในวันนี้มึง หยุดมั่งเลยปีพูนตีว่าเครื่องจักรก็หยุด โอ้ฮันนี่ ถ้าว่ามึงอยู่ในรัฐจะวังเป็นม่อมไม่ใช่ ไอ้หยาแรงเลยม่อม ก็แรงเจ้าขาแล้วกับเติ้นก็แรงเพื่อก็ได้ แล้วในบรรพเจมึงมาลักต่างกูอ่ะ กองเฉยเลย วัดหน้าครันกูจะผมไปแกหัน มึงมาลักทางกูใจเดชะดีบอกไรรู้ตันเด มึงไปบอกที่หนูว่ามึงไป เทไหนอ่ะที่เม็ดคุณท่านจะใจดับขือเขาเหล่าตา บอกไปเลยอ่ะกว่ายิ่งกันฉันเป็นอยู่คนอยู่ไกลกว่ายิ่ง กว่ายิ่งก็ไกลเฉย อะไรก็ กว่ายิ่งกันไกลเฉยไกลเฉย ไกลเฉยทำผู้เราแล้วกันเร็ว รางวัลดีรางวัลกาย ก็เรียกว่าไอ้ไรหลังโรคเครียดใจโจ้ปะนั้นเลยเราไม่ปาหาหมอแล้วโรคเครียด มันผู้จำปูดจะไม่หยุดเลย ไม่ต้องไปหาหมอฉันนี่บอกตื่นว่าเดี๋ยวนี้แกใจนกแก้วเส้นรูไปตามแล้วตามหมอไรอะ ฮะ จำใจหมอไรติดตามไปแล้ว ตื่นตามว่าตื่นไปหา หมอ ที่ว่าตื่นไม่ต้องไปไม่เถียวเวียนตามนี้ฮะ โอ้วันนึก เดี๋ยวดี เรานี่ถ้าว่ายังการังกาจังกันอยู่เลยแล้วมือลบเขาทำงานโตเลย มาตัดยางตักเสียเจ้าก่อนเลยอาหารเลยมัน นายโยป่ายางก็นุกก็ดีตายโอ้ ไอ้ดีพวกเมาน้อยๆเลยมาแต่เราไปตัดเองคืนนี้ อ่าน ก็ยิ้มเหลือเขาเลย ก็อาจจะตกแตกอยู่ไหมเหลือดไปได้ นะเจ้าคำกูไปนะเฮ้ยฉันขี้คลานนี่พอที่หาเจ้าขี้คลานเนี่ยไอ้ นะ จึงในก็โดไม่ใช่เรื่องกันที่ นะ แต่ว่าท่านจะแช่แรงฮะกูวันใจหน่อยกูไปแต่วันนี้กูไอ้พอวันเล็กนี่ ได้ เจ็ดผมเดี๋ยวทิ้งกดมันต้นอยู่เติร์เร็ว